นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันต่อนะครับนักข่าวดังอย่างเกราร์ดโรเมโรเนี่ยบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสนใจดึงเมมฟิสเดปายกลับหลุมผีนะครับมาฟังกันหน่อยนะฮะ เกราร์ดโรเมโรครับผมนักข่าวชาวสเปนเนี่ยเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสนใจดึงตัวเมมฟิสเดปายกลับไปร่วมทีมนะฮะดาวเตะชาวดัชครับย้ายมาร่วมทัพบาร์เซโลนาภายใต้การดูแลของโรนัลด์คูมันครับเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนหลังใช้เวลา3 ปีครึ่งครับกับโอลิมปิกลียงนะฮะ แข้งวัย 28 ปีครับได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เดปายก็ได้โอกาสน้อยลงครับเมื่อชาบี้เอนันเดสเนี่ยเข้ามากุมบังเหียนหลังกุนซือรายนี้ดึงแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงหน้าหนาวประจวบกับจังหวะที่เขาเนี่ยต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บด้วยสำหรับเมมฟิสเดปายนะครับ แม้เดปายครับยังทำได้ถึง 12 ประตูจาก 27 นัดบนลาลิก้าเมื่อฤดูกาลก่อนแต่เชื่อกันว่าตอนนี้เนี่ยต่างดาวบาร์เซโลนาพร้อมปล่อยเขาออกจากทีมหลังได้ตัวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ล่าสุดครับผมโรเมโรเนี่ยบอกว่าปีศาจแดงแมนยูครับยังคงสนใจคว้าตัวเดปายกลับไปร่วมทัพ โรเมโรก็บอกอีกนะว่าบาร์ซ่าเนี่ยได้แจ้งให้ถอดรูปของเมมฟิสเดปายออกจากสื่อประชาสัมพันธ์การทัวร์ช่วงปรีซีซั่นของพวกเขาที่สหรัฐอเมริกาด้วย ด้วยความเชื่อมั่นว่าจะปล่อยแข้งรายนี้ออกไปได้อย่างแน่นอน ยิ่งไปกว่านั้นครับโรเมโรก็บอกอีกนะว่าเลวานดอฟสกี้ครับสนใจที่จะเข้าไปอยู่ในบ้านหลังปัจจุบันของเมมฟิสเดปายหากแข้งรายนี้ลงเอยด้วยการย้ายทีม อย่างไรก็ดีครับเมมฟิสเดปายเนี่ยยังแฮปปี้กับการค้าแข้งที่บาร์เซโลนาอยู่ขณะที่เขาเนี่ยยังเหลือสัญญาอีกตั้ง 12 เดือนนะครับโอ้โหมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจที่จะดึงเมมฟิสเดปายเนี่ยกลับไปร่วมทัพเป็นรอบที่ 2 ด้วยนะครับโอ้โหตอนนี้ก็มีข่าวแบบนี้เพราะว่าบาร์เซโลนาได้ตัวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาแล้วครับก็อยากจะขายเมมฟิสเดปายออกและเหมือนว่าเลวานดอฟสกี้เนี่ยจะไปอยู่บ้านหลังเดิมของเมมฟิสเดปายด้วยถ้าหากว่าเดปายย้ายออกนะครับ ทุกคนคิดเห็นเองคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยสำหรับข่าวนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะฮะสวัสดีครับ